เาเดินมาล่องเหือพัทยากับทีมงานทีมของคู่มามิสมโอเนาะทีมวิปแปดเนาะทีม,มเอ็นพันล้านนั่นเองทุกคนผู้ใดมางานนี้จะรู้สึกเองเลยว่าประทับใจหลายเนาะทุกๆคนสนุกตื่นเต้นมาก เป็นเครือขอบครัวน่ะทุกคนมันร้ายกว่าชีปก็คือขอบครัวเนาะมาเจอกับทีมงานเพื่อนๆที่ว่าอยู่ฝั่งไทยอีกบอกกันเลยว่าครอบควรัววีเพตของเฮาแมนฮักสามัคคีกันสุดๆเลยแล้วกิจกรรมเป็นเพื่อกากาศที่ว่าสุดยอดค่ะไอลีนนประทับใจล้ละกานขอขอบใจออนไลน์เนาะที่ว่าพาสห้สดเสด็จมาพบมูเพื่อนหลายๆคนเนาะไผ่ที่ว่าโบได้มาทริปนี้คือพลาดและอยากเซิร์นซวนเนาะ ให้ทุกคนเปิดใจเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับดีไอคอนเดอร์ทีมงานของพวกเรานี่พท่อมที่จะชนับสนุนทุกท่านเต็มทีเนาะพวกเขามีทั้งระบบเรื่องออนไลน์เรื่องเว็บไซต์อย่างต่างๆที่มันตอบโจทย์กับยุคปัจจุบันนี้เนาะหวังว่าจะได้พบทุกท่านในทริปต่ตอไปนะเรื่องงานเหนงเกี่ยวเหลืองเดียวกันบอกเลยดีไอคอนยิ่งใหญ่แล้วก็มั่งคัง่งมั่งคัง่งมั่งคัง่งไปเรื่อยๆจ้าเจอกันที่ความสำเร็จบ๊ายบาย